วันนี้เราก็มารับภารกิจไล่ลิงนะคะ
ใช่
ไปชมกันเลย
แถวนี้จะมีลิงบุกเข้ามาหา ไม่เตอร์เลยอ่ะ
ไม่รู้จักเลยมันต้นหญ้าต้นหญ้าอืมอืมอืม
เออ
จริงๆเลย เดินไปเดินไปรีบรีบ ระหว่างเดินทางเราก็มาเจอกับกิ้งกือยักษ์โอ้โห
ระหว่างเดินมา
นั่น
พี่แสนขานะคะพี่แสนขา พี่แสนขาจะไปไหนคะ
ไป
ตอบข้าด้วยสิ เดินนะไม่พูดไม่จาเลยนะ
จะเข้าขาตากล้องแล้ว
เดินนี่เธอรีบเดินอย่างเดียวเลยนะเธอไม่มีปากหรือไง
เออ ไม่มีแต่
ร่องรอยลิงมาลักกินข้าวโพดเห็นหลักฐานแล้ว นู่นอยู่นู่นก็มีอีก
เดินขึ้นไปเดิน
โอ้
เยอะมาก
เยอะมากเนี่ย ลิงมาหักฝักข้าวโพดเราก็เลยต้องตัดต้นข้าวโพดทิ้งอืมเยอะมาก ระหว่างการเดินทางเราก็เจอกิ้งกืออีกแล้วตัวใหญ่มาก
ตัวนี้ตัวน้อยอยู่
อ๋อมันก็ใหญ่อยู่เด้อ
แต่มันก็ใหญ่แต่มันก็ไม่เท่ากับตัวแรก
ที่เราเจอตัวใหญ่เวอร์
อันนี้
ยุงป่าเยอะมาก
พี่แสนขาปีนต้นไม้
พี่หมื่นอันนี้พี่หมื่นค่ะ
อ๋อพี่หมื่นขา
ร่องรอยลิงกินข้าวโพดอีกแล้วโห นู่น ตรงต้นกอไผ่ก็มี
เยอะมากน่าจะหมดข้าวโพดไปหลาย หลายงานอยู่ทีเดียว
ลิงมันหักฝักข้าวโพดไปเราก็เลยต้องตัดต้นข้าวโพดทิ้งโหเยอะมาก กองใหญ่ด้วย
ข้างทางก็เจอดอกไม้สวยๆอีกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรแต่ว่าสวยมาก
อีกแล้ว
ได้ที่ยัง
ยังยังม้วนเสือไม่เสร็จ ได้ที่แล้วแล้วก็เตรียมปูเสือเราจะหว่านแหแล้วนะ
<laughs> สวยงามมาก
นี่มืออาชีพก็ทำกัน
มืออาชีพสุดๆ
กันดูกัน เรามาวาดรูประหว่าง